ออกเลยหนู
ออกปะ
ออกครับ
อีเหี้ยเอ้ย
สวัสดีคุณผู้ชมครับผม วันนี้ก็อยู่กับคุณเอฟเฟกนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเกมจะมีปัญหานิดหน่อย
เหี้ย
อย่าบอกนะว่าพวกเราต้องกลับไปเล่น 0.16 โอ้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนี่ย
โอ้
ขออภัยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ต้องมานั่งโหลดใหม่นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นั่นแหละโหลดลิงก์นั้นแหละเป็กนั่นแหละคนนั้นเลย นะครับก็ ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้มันแหลกนะครับ
อัดคลิปไว้ก่อนก็ได้มั้ง
ใช่ เดี๋ยวขอตัดคลิปนะครับ
กูอัดตรงไหนอะไรอ่ะ
โอเคครับ เข้าได้แล้ว ย้ายมาเสียงคลิปหน่อย ย้ายบอหน่อย โอเคครับ มาได้แล้วครับ มาเริ่มเอาตัวรอดกันเลยครับ หาไม้อ้าวเฟกไปแล้วเหรอ ไอตูดมึก
กูเอาไม้โอ๊กอะที่รู้อะ ไม้ขาวแม่งกากไอ้เหี้ย มีแต่ไอ้เหี้ยตอมแม่งชอบ
บางทีคนเรารู้
ก็ตัดไปทั้งสองไม้
<laughs> ใครที่ดูช่องผมนะครับ จะรู้ว่า ผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับ
ทำอะไรอยู่
ไม่บอกเว้ย
มึงรู้แล้วมึงละเวลาแม่ง <coughs> ปาน้ำยาเลเวลอะ ปาครั้งแรกที่มันปกติอะปาไปเรื่อยแม่งจะเปลี่ยน มันเขย่าไอ้เหี้ย
เอ๊ะ เดี๋ยวมันเขียนว่าไงวะ ไม่อ๋อ นี่ไงเขียนแบบนี้ใช่ไหม
เมื่อกี้แม่งเพื่อนโทรมาหลายคนเลยเหี้ยมันชวนไปเล่นเกมที่ร้านเนี่ยไอ้ตรงร้านเนี่ย
อ๋อ
ไปเล่นพีบี มึงก็รู้ว่ากูกล้าไอ้เหี้ยจะชวนกูไปเล่นไอ้
นะครับตัดไม้ดีกว่า
โอ้ยหมาตัดช้าจังเลย
ไม่ได้นะครับเขา คอมมานด์นี้ไม่ได้นะครับ ลองแล้ว
มือไป มีคอมมานด์แล้วเหรอ
มีดิ
บล็อกคอมมานด์นะ
ไม่ใช่บล็อกคอมมานด์ พิมพ์อะ
อ๋อคำสั่ง ไอ้เหี้ยขอไอ้เหี้ยเอ้ย
นะครับ เราอยู่กับคุณเอฟเฟกต์นะครับผมวันนี้ แหมช่างดีเหลือเกินนะครับ นานๆทีได้เจอกันนะครับเพื่อน แล้วก็มีน้องตอมนะครับกำลังเล่น Minecraft อยู่ในโน้ตบุ๊กแหม
เอาโต๊ะคาเปลี่ยนดิ
อันเดียวดิเอามาทำไมสองอัน บ้าเปล่า
รวมดิบล็อกไอ้เหี้ยนี่
โอ้ยตัดไม้ นะครับ
มากูจะ
เดี๋ยวไม้มันอ่านว่าไงวะ โอ๊กวูด
ติ๊กเอากี่อันดี กูเอาที่กูต้องการ
แล้วแต่ อ่ะ ตัดมาแค่นี้ก่อน ครับ ผมได้รู้แล้วครับว่ามันพิมพ์ว่าไง
เอาพี่แดกป่ะ
ไม่ เราจะตัดไม้แถวๆนี้แหละ เอาขวานให้สักอันก็ดีนะ
มีจะพิแอกให้เว้ย
อ้าวอีกแล้วนะครับ
เอาไปพิขวาน
โยนมาเลยโยนมาเลย
โยนมาแล้ว
โอ้ขอบใจมาก
ไอ้เหี้ยมานี่ดิ เป็นไร
เออน้องตอมเป็นไรหรือเปล่าน้องตอม
คนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อย่าเปลี่ยนแบบกูนะเหี้ยไม่งั้นมึงจะเครียดทีหลังนะ เนี่ยไปเปลี่ยนแบบคราฟในคอมแบบเนี้ยแล้วมึงจะนั่งเครียดทีหลังใช่ป่ะ
เหมือนเราเนี่ยแหละครับเหมือนผมเนี่ยแหละนะอย่าเด็ดขาดมันปรับได้นะเบก
ปรับไปแล้วไอ้เหี้ยแล้วกู ทำคืนยังไงวะ ไอ้เรื่องแบบนี้อะไรเดี๋ยวก็ชินเองเนี่ย
เอาเป็น
เตาเผามันต้องใช้หินนี่ว่ะไอ้สัส
โอ้ครับ ว่าจะใช้คอมมานด์ซะหน่อยไม่ใช้ละขี้เกียจนะครับ
เสียม
ว่าจะโกงเอเปกซะหน่อย
ไม่
<laughs> เฮ้อรู้เรื่องเลยครับ วิธีการคราฟไม้แบบนี้มันช่างดูดีเหลือเกิน
มาได้เสียมแล้ว
ขวาน
ไอ้เหี้ยอัดคลิปแป๊บเดียวพากูไป5 นาทีแล้วต่อเด้อ
ทำคลิปละ12นาทีทำคลิปละ10 นาทีนะ ทำเป็น part ไป เพราะว่าถ้านานไปเดี๋ยวคนดูแบบเบื่อ
จะเอาวันเดียวกี่ part เลยนะ
2 ชั่วโมง
ไอ้เหี้ยบล็อกแม่งแตกโคตรช้าเลยแต่
เอาสัก2 ชั่วโมงได้12 part โอเคนะครับ10
แล้วแต่
นาทีนะครับ part ละ10 นาที
อาทิตย์หน้าจะดูก่อนว่างเปล่าเหี้ยแม่งขี้เกียจเรียนพิเศษ
นะครับ
วันอาทิตย์หน้าจะมาได้
โอ้ทำไมไม้ขาวเยอะจังวะ ไม่อยากได้ไม้ขาว
ป้าเบิร์ดป้าเบิร์ด
อยากดูคลิปนี้ก็วันละเท่าไหร่ดีวะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์แล้วกัน
ไอ้เป็กเรื่องแอดมินนี่ขอได้ไหม
แอดมินนี่มึงจะขอทำอะไรไปแกล้งคนในเซิร์ฟกูดิ
เป็ก มันไปไอ้นี่ได้ป่าวะปราสาท
แม่งโคตรแหลกไก่เหี้ยคนแม่งก็มีแค่ 20 คนเอง
เป็ก มันไปปราสาทดีเอ็นได้ป่าวะ
เอ้ยไอ้บ้า
มึงก็ฆ่ามังกรเดี๋ยวค่อยไป
ฆ่าแล้วนี่ไงขึ้นแล้วนี่ไง
ไอ้เหี้ยกูไปดีเอ็นไม่ได้ไอ้เหี้ยไปเปิดประตูปุ๊บหลุดปั๊บเลย แล้วกูไปดูพี่กันมาเหี้ยกูตอนนี้ไปได้แล้ว
อ๋อเหมือนกันเหมือนกัน ฟึบเฮ้ยเดี๋ยวไปสร้างบ้านกันดีกว่าเป็ก
มาดิ เอาใหญ่เล็กดิ
เอาเล็กๆไปก่อนสร้างบ้านแบบดินอะ
ขุดไปได้ดินแล้วกัน ตรงไหนตรงนี้
ขุดเอาให้ขึ้นได้นะ
เอาให้ขึ้นได้ก็พอ กูได้ยินเสียงซอมบี้ว่ะ
เฮ้ยเสียง
อยู่หลังกูบอกว่ะ
ไม่มีนะ แล้วก็มันตัวอะไรวะอยู่ในหนองน้ำเนี่ย นี่ไงซอมบี้เนี่ย ตายแล้ว โอ้โห
เมื่อกี้
ลูก
อะไรวะ
เป็กมาดูนี่ครับ
ไม้ล้มเหรอ
ลูกซอมบี้ตบปิว อ๋อตรงนี้มีถ้ำตรงนี้มี dungeon L
เออมันแรกๆอย่างวะเฮ้ย
I I แรกเหรอ
ไม่ใช่ เออ
อ้าวเป็ก
เป็ก
ได้แล้ว
เอา
เป็ก
ไป
ลายตอม
นี่ไง
เลิกไปเถอะ
อันนั้นเออก็ไปได้เพอเข้าไป
ปลา ender pearl อ่ะปลาให้กด คลิกขวาน่าจะใช่
ไปขุดลงไปเลย
คลิกซ้ายอะไรคลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ไม่รู้ลืม
ปลาแล้วอ่อนแล้วจะออกยังไงวะ
ถ้าออกก็อย่าลืมทาง
ปลาก็เออเออลืม
อย่าลืมทางแล้วกันดูดีๆโอ้ยหินแล้วเป็ก pickaxe
ไอ้เหี้ยเอ้ยเนื้อเดียวมึงใช้กูติดพิษเลยหรือไงวะ
ติด อ่ะเป็กขูดหินไป
วิน
ไม่ต้องลึกมากเลยมั้ง
แต่ตรงนี้ก็ทำเป็น trap door นะ ทำเป็นประตูแบบนั้นอะ
แล้วแต่
เออแค่นี้ประมาณนี้เลยแล้วก็ขุดตรงไปเลย ขุดให้ประมาณสัก 2-3 บล็อก
กูทำเป็นห้องก่อนแล้วกัน
อ่ะโต๊ะ craft จะอยู่ตรงนี้ โอเคโต๊ะ craft อยู่ตรงนี้
ชิบหายเสียมพังไอ้สัสอยู่ไหนหมดวะ ไอ้เหี้ยเสียมพัง เดี๋ยวคูดทิ้งก่อนเลย
กูไม่ไปแล้วกูพังทิ้งนะ
มันเรื่องของมึง
ป้า
ทำไมคลิปแรกมันได้น้อยจังวะ
<laughs> นี่ก็จะ10 นาทีแล้ว
เล่นไป9 ทีแล้วไอ้
โอเคได้
เฮ้ยมืดไปปะวะเดี๋ยวกูเพิ่มเสียงอ่ะเพิ่มแสงแล้ว
โอ้ยไม้เยอะ
เฮ้ยไม้เต็มเลยเหี้ย
ไอ้เป๊ก
มันมาอยู่ที่กูได้ไงวะ ครับเตาถ่านก่อน
โอ้ ได้ trapdoor มา4 อันแต่มันคงไม่พอ
เฮ้ยมีไม้ยังไม่ตัดวะออกกูมีนี่วะ
เป็ก
เว้นไว้ช่องหนึ่งเอาไปฆ่าอุ๊ยไม่ได้ดิ
มันน่าจะเอาดินไปเผาได้วะไอ้เหี้ยเอ้ย
เป็กจบคลิปแล้ว จบคลิปแล้ว
จบคลิปเลยมันจบเกมแล้วไอ้เหี้ย
หมู ไม่เอาไม่ฆ่าหมูเว้ย
กูคาบไปก่อนดีกว่า
มืดแล้ว เอาไม้มาเผา
จบเกมแล้วเป็นไงล่ะเก่งปะล่ะ
โอ้
กูชมมึงเนี่ย
ใครๆก็จบได้ก็มึงอยู่ในโหมดครีเอทีฟนี่หว่าไอ้ต้อม
กูคาบไปก่อนเออเดี๋ยวดิ
อ๋อ ไอ้เฟิร์กทำไมถึงเอ้ย
ได้เสียงแล้ว
ได้ยินไหม
ได้ยิน เสียงเฮี้ยๆอย่างงี้แม่งมีตัวเดียวละ
ซอมบี้เฮ้ยตรงนี้มืดไป เกิดเดี๋ยวมีถ่านเอ้ยถ่านได้แล้ว thank you เบก
มีบ้านต้องมีท่านี้
เอา
ไม่มีไม่ได้หรอกเมื่อที่ผ่าน
เอาอันนี้ออก เอาถ่านในนี้มา เออ แบบนี้ดิ
กูขอคลิปละ16 นาทีแล้วกัน
ได้ครับ
มา
เอ้ย แต่ถ้าหยุดคลิปมันก็ต้องหยุดพร้อมกันนะ เพราะเดี๋ยวมันไม่มัน
เอาแล้วแต่
อ่ะถ้างั้นหยุดเลยแล้วกันนะครับ เจอกัน part 2ครับ บ๊ายบายครับ